สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกปัดก็ได้จองทั้งหมด 3 จองนะคะ กับกระบะไททันตอนเดียว 4 wheel แคมเปญแต่งเต็มนะคะ ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็น รถโมเดล 2021 แล้วนะคะ ของแต่งที่ปัดแต่งไปตอนโมเดล 20 อะค่ะ จะไม่ได้ฟรีตามนั้นแล้วนะคะ จะเป็น ของบางส่วนอาจจะหายไป บางส่วนลูกค้าอาจจะต้องเพิ่มเงินนะคะ เพราะว่าในส่วนของ margin จะหายไปนิดนึงนะคะ ยังไงก็ลูกปัดก็ดูแล take care เหมือนเดิม ไปส่งรถให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แต่งเหมือนเดิม ยังไงวันนี้ลูกปัดขอขอบคุณทั้ง 3 จองด้วยนะคะ ที่จองมากับลูกปัด ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ จะไปส่งรถให้ไม่ได้เนอะในจังหวัดที่อะไรนะคะเรียกนะคะ เป็นสีแดงใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ก็จัดไฟแนนซ์รอกันก่อน แล้วก็แต่งรถรอก่อนเลย ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นลูกปัดก็ไปส่งให้ ถ้าเกิดว่าจังหวัดที่ไปได้ปัดก็ไปเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวปัดก็ทำไฟแนนซ์รอลูกค้าไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณยอดจองที่จองปัดมาเรื่อยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นโพสต์แรกของปีเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีคันหนึ่งรีวิว เดี๋ยวไปรีวิวมาให้ดูนะคะ